ใครหอยชื่อนี่พ่อบีบไม่ได้นะ อ้าวหนูจะถ่วงน้ำหนักไว้ตรงนี้นะแม่จะจับมือหนูหนูเคยลง
อืมไหน
ท่าเท่หนูคือไงไม่รู้เหรอ
คือยังไง
แต่ไม่ใช่
โอ้ ให้อาหารห่านด้วย
ใช่
ให้อาหารปลาด้วย
ใช่
ปลาอะไร
ปลาดุก
ปลาดุก
ใช่ปลาดิน หนูปลาดินกำลัง เราไปซื้ออาหารปลาก่อน
เราเจออุกกาบาตไหม อะ
ท่าเท่หนูคือไงไม่รู้เหรอ
คือยังไง
ไม่บอก
เอ้า มันจะรู้ได้ไงอ่ะ
จะนึกว่าท่ายืนใช่ไหม ใช่ไหมแต่ไม่ใช่
โอ้ จ้ะ
ยกแล้ว แรงระเบิดเลยอะใช่ไหม
พอบอกแม่สวยทีเป็นแรงระเบิดเลย
เอ้ยอย่า คน วันนี้เราจะมาให้อาหารปลา
เราก็เลยต้องมาซื้ออะไร
เนอะพึ่งอาหารปลาใช่พ่อ
เราก็เลยต้องมาซื้ออาหารปลาก่อน
หัน อันนี้ร้านเดิมที่เรากินไม่ใช่เหรอ กุค่ะ
ถ้ามันเปียกอะจอดตรงนี้นี่แม่จอดตรงนี้
วันนี้มาซื้ออาหารปลา
มีปะ มีไหม
มาตอนเช้า ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียกมา
มีกี่ถุงอะคะ สักน่าจะสามสี่สามถุงก็ได้ค่ะ
ไม่ได้มาร้านนี้มานานแล้ว
วันนั้นเพิ่งมาซื้อไอติมเองเท่าไหร่คะ
ไม่ใช่
30
อะไรเนี่ย
ครับเอาอาหารปลาไปลูก ทำครับ ได้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทมันจะเป็น30 บาท
บาท
3 ถุง30 บาท
ไปค่ะ
สวัสดี จะนึกว่ายกไม่ได้เหรอ
ให้ปลา1ถุงให้เต่า1ถุง
จะนึกว่ายกไม่ได้ใช่ไหม
ให้ห่าน1ถุง
จะนึกว่าให้พ่อยกเหรอ
ถ้าระวังแอ่งน้ำนะไม่ไปเหยียบนะเดี๋ยวล้อลื่น
พ่อมาสอนหนูแล้วเหรอว่ายกด้านบนตรงเนี้ย ยกด้านบนตรงนี้พ่อสอนหนูแล้ว โอเคแม่ พ่อสอนหนูแล้วใช่พ่อ
เขียว พับซ้ายไว้ช้าๆนะ อยู่ข้างๆแม่นี่ อุ้ยนั่นไงฮะไอเป็ดออกมาแฮะ
เต่าเราอะ
เอาอยู่นู่น
ทีนี้หนูก็ยกจักรยานไปนั้นได้เองแล้วดีใช่ไหม ไป ไป ก็ทางนี้เลยปะ
เปิดตั้งแต่ตี 5เนี่ย อุ้ยพ่อไม้นี้เหมือนของพ่อเลยอะ ได้ไหมลูก เก่งมาก
ใครมัน
ถ้าอยากให้อะไรก่อนลูก
ให้ปลากระเต่าเลยก็ได้ปลากระเต่าอยู่นั่นอ่ะ ใช่ไหม ลมเย็นมากเลยฮะ
ปาล์มจะแย่งกินหมดไง
จ้าลมเย็นมากเลยอ่ะ
วันนี้เขาตัดตรงนี้แล้วโล่งๆแล้วอ่ะ
รับลมเย็นมากเลยอ่ะ
เป็ด
ห่าน
เป็ด
เป็ด
เป็ดขาวขาว
ห่านเป็ดเป็ดห่านห่านเป็ด ไม่ได้
เอ้ยเอาละห่าน3-4ตัวแม่นั้นไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อยู่ใน ก็อยู่ในน้ำไง
อ๋อนั่นไง
มันคอกใช่ไหม จ้าหนูสามารถปล่อย จ้าหนูสามารถมาหนูสามารถปล่อย สองมือก็
นี่ไง และอีกตัวหนึ่งไปไหนอ๋อนั่นไงอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน ให้น้องนี่ก่อนดีกว่าล่มๆ
จ้าหนูสามารถทำตอนปั่นหนูสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย
โอเคค่ะเชื่อค่ะ
ฝึกมาตั้งนานเหรอ
อืม
เขารถเปิดอยู่เลยสงสัยมันเดินไปนั่นใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่เขาปล่อยไงปล่อยอิสระ
กินนะแม่
ก็วันนั้นมันกินอ่ะ
เขาจะ
โอเค
ปล่อยบางช่วงใช่ไหม
มาถอดหมวกพ่อเร็ว ร้อนไหมลูก ถอดไหมพ่อถอยมา
ถ้าอาหารผง เขาไม่กินอาหารปลาหรอกแต่ให้ปลาเดียว
ไม่กินไปแล้วนะ
ไป
นู่นเดินลงไปเลยเดินไปให้อาหารปลานี่มา
ให้ปลาลูกปะ น้าไม่ต้องปั่นใช่ไหมลูก
ไม่ต้องปานไว้นี่ให้จักรยานมันล่มๆนี่น้ำขึ้นหรือน้ำลง
ลง
จับหนูลงเองจับจับมือหนู
ปลามารอแล้วอะ
หนูเคยลง
น้ำแห้งมากแม่ดูนกดิ
ทำมาให้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันลื่น มาให้ตรงที่มันเป็นต้นไม้เนี่ย
ตรงนั้นมีทรัพยากรน้ำเหรอ
ไม่ใช่ มันเหยียบได้ไง
ไม่เห็นลูก
เป็ดมา
จะไม่เห็นลูกสีเขียวเหรอ
เห็นปลาดุกมาแล้ว
เหมือนลูก
ลูกเมื่อกี้แหละที่จอมทัพเหยียบอ่ะ
ลองตกแล้วลูก
มาเดี๋ยวโยน ขอโยนด้วย
ทำอย่างนี้เป็นไหม
เป็น
จับแน่นๆอย่างนี้
เนี่ยเหรอ
อืม นั่นแหละ เก่งมาก อืม อืม ปลายังไม่ตื่น แต่ปลาดุกจำทับตรงนี้ไม่เห็นแต่ปลาดุก
เฮ้ย เทหมดเลยเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เป็ดอยากกินอ่ะ แต่เป็ดเข้ามาบ่ได้
เพราะว่าอะไร
เจอปลา เห็นไหมเป็ดอยากกิน
นั่น
ไงเป็ดกินใหญ่เลย เป็นสายฝนเลย
เอาตาหนู
กามอย่างนี้ เออนั่นแหละ ไปทางนั้นไม่ได้มันลื่นลูก เราตรงนี้แหละ เออนั่นแหละ นั่นแหละเก่งมาก
ไม่กินเหลียว
เป็ดได้กินแล้วเย้ ปลาก็ได้กินปลาอ้วนอ้วนเฮ้ยดูเป็ดตัวนั้นว่ายดิ
ชอบกินเจ้าพับให้เก่งเหลือเกินเหรอ
แสดงว่าถ้าเราไปตรงนั้นเป็ดก็กินดิ
ฮีโร่ ฮีโร่
ขอบคุณครับ ระวัง
ปิ๊กปิ๊กอร่อย อ่ะ วันนี้เรามาทำ challenge ลืมขาตั้งซ้อย
ไปแล้วนะฮานไม่กินน่ะ
กินอาหารกินนกเอา
ไป
ไปก่อนนะ
โหจอมทัพ
ฮะ
กระบะเพียบเลย
ปวกเพียบเลยเนี่ยปวกอะใช่ไหม แป๊บนึงดูดึงกางเกงขึ้นก่อน พ่อแป๊บนึงดึงกางเกงขึ้นก่อนแป๊บนึง
หลุดตูดเหรอ
โอ เค
เป็ดหิวนะ ลมเย็นมากเลยอะ ลมเย็นมากจริงครับกลางจักรแลดิ
แล้วหนูแซง หนูกางจักรเลไม่ได้ หนูปล่อยมือสองข้างได้ก็จริงแต่หนูปล่อยมือนานไม่ได้แม่
แม่ไม่ได้ให้ปล่อยมือแม่ให้ยกจักรแลขึ้นยกไหล่อ่ะ
เนี่ยเหรอ ใช่ไหม ใบไม้ปลิวมาหาหน้าเลย โอ้ยสบายอะพ่อ พ่อหนูไปรอตรงนั้นนะ
โหลูกนี้ใหญ่มากเลย
เจ้าหนูปล่อยมือสองข้างมาแล้ว เจ้าหนูปล่อยมือสองข้างเก่งนะ เจ้าอย่างนี้เลยใช่ไหมเจ้าดู
เก่งจ้ะ โอ้เขาทำต้นไม้เป็นข้างทางอย่างนี้ด้วยนะ
เจ้าแก้วหนูปล่อยมือสอง เจ้าแก้วหนูปล่อยมือสองข้างอย่างนี้เลยใช่ไหมเจ้าดูโอ้ยสบายใช่ไหม สบาย
ตรงนี้เย็นนะเนี่ยดูหาปลานี่
เย็นไง เจ้าดิเขาทำมันได้ขั้นๆอย่างนี้แล้วอ่ะ
อ๋อจริงเขาเทเป็นปูเลยพ่อ
เขาทำขั้นๆแล้วอ่ะใช่ไหม
โอ้เขาปลูกต้นไม้สวยด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยสวยเนี่ยต้นไม้เนี่ย
มันเหมือนโต๊ะสายพิซซ่าเลยแม่
ใช่
ไม่เห็นมีเต่าเลยอ่ะ
อันนี้
เป็นต้นไม้ใหม่
มีแต่เป็ดอ่ะ
อยากให้เต่าอ่ะ
มีแต่เป็ดอ่ะใช่ไหม อุ้ย
เป็นสะพานอ๋อนี่สะพานเก่านี่ใช่ไหม
ยาวถึงไหนเนี่ย มีลูกออสเต็มเลย
อ๋อมีปลาจิ๋ว
มีลูกออส
ปลาเล็กลูก
เหมือนลูกออสเลยอ่ะอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ
ไม่เอาลูกปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ
มันจะกลายเป็นกบก็ได้นะ ใช่ไหม
อันนี้ปลาซิวลูกลูกปลาลูก
ลูกว่าซิวเหรอ
นี่ปลานี่แม่นี่ปลาเต็มเลยแม่ปลานิลแม่
อ๋อปานีมาอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่เจอเต่าแม่เลยอ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ นี่มาให้เป็ดตรงนี้นี่
นี่เป็ดตรงนี้ใจดีใช่ไหม ใช่ไหมแม่
เหยียบตรงไม้สีขาวได้ไหมลองเหยียบดิ
อ้าว
อ้าว โดนทั้งถุงไปเลยเหรอ หนูถ่วงน้ำหนักหนูจะถ่วงน้ำหนักไว้ตรงนี้นะแม่
อ๋อ อ่ะแล้วรอเป็ดมากิน อุ้ยเต่าหายไปไหนหมดอ่ะ
ใช่เต่าหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่นี่เขาทำอะไรแม่เหมือนคอกปลานะดูดิเห็นปะ
น่าจะใช่เนาะ แล้วดูเป็ดสามตัวนั้นรอจี
เฮ้ยมันเห็นเต่าอ่ะ
ไหน
ตรงนั้นนะ ไกลๆตรงนั้นนะ
จริงเหรอ
ใช่
ว่าบอกว่าลูกโบลิ่งอ่ะ
ลูกอะไรอ่ะ
วะ
ใช่ปะ
เอาวะ
คือลูกอะไรลูกต้นสาระเหรอลูกต้นอะไรไม่รู้
เนาะ โดนทิ้งไป
ให้ผู้ชมดูดิอย่าโยนลูก
ไข่หอยเชอรี่
เออจริง ตาดีมากเลย
พ่อบีบไม่ได้นะ มันต้องบีบอ่ะ
อ๋อเป็ดกินข้าว
มันต้อง เพราะว่ามันต้องบีบจริงๆอ่ะพ่อเชื่อไหม มันอันตรายนะ
เป็ดกินข้าวป้าก็มาให้ข้าว
ถ้าเรากินเข้าไปตายได้เลยนะ
เป็ดก็เลยขึ้นมากินข้าว
ปิดขึ้นมากินข้าว
ไว้ตอนเย็นมาให้ข้าวไหม เอ้ยตอนเย็นเขาน่าจะไม่ปล่อยออกมาแล้ว ตอนเย็นเราไม่ค่อยเห็นเป็ดหรอก แล้วเต่าไปไหนอ่ะ
เออ
พามาทางซ้ายหน่อย
เต่าไปไหนอ่ะ สงสัยเขาจับกินแล้ว
ไม่น่าใช่แม่ว่า
ทำไมอ่ะ
เจอไหม
แม่ว่ามันเช้าเช้าไม่ค่อยออกมาน่าจะอิ่มแล้ว
สงสัยอ่ะโดนจับกิน หรือว่า
นี่ก็จะให้จับกินอยู่นั่นแหละ
อาจจะโดนลักพาตัว
อาจจะใช่ อาจจะโดนลักพาตัว
หรือว่าเจ้าของมันอาจจะ ย้ายไปที่สวนสัตว์ก็ได้
อาจจะใช่
กินเต่า เป็ดก็ต้องตายไปด้วยดิ
เป็ด เป็ดไม่กินอาหารปลาเป็ดกินข้าว
ต้นไม้นะ เฮ้ย ถ้าจะบอกจุด เซูมิตาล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 ีลาลีลาลีลา โอเนกา ผมจะเล่นดาบออบบี้ให้ดู ไม่เจ็บเหรอ
กระโดดกลับไปเหมือนเดิม แย่แล้ว น้ำหนักเกินแล้ว
โอ้ไกลไป
ด่านต่อไปฮะ
ไกลไปนั่นน่ะ กลมด้วย กลมก็ดอกกระแดก โอ้แย่แล้ว
ยากกว่าอีกเหรอ อีกอันนึงยากกว่าอีกเหรอ
ไม่ยากอันนั้นอ่ะ เออนั่นแหละ
เป็นกระลิงไงหรือว่าทางห้างสัตว์ตัวเนี้ย
เออ
ด่านต่อไปแล้ว
โอ้ยมีอีกเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเรานะครับช่องของเราไปว่าสวัสดีครับ